สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องนะฮะ วันนี้มาอยู่กับ Skull and Bones นะครับ ตอนนี้กำลังเปิดให้Open Beta แล้วก็สามารถ Pre-order ได้แล้ว ก็คือสามารถทดลองเล่นแล้วก็สามารถสั่งซื้อล่วงหน้าได้นะครับ อันนี้คือ First Impression ของผมเลยนะครับ Setting เข้าเกมมาก็อัดเลยนะครับ มาลองดูดีกว่าว่าตัวเกมจะเป็นอย่างไรนะครับ กด Play ไปแล้วนะฮะ อุ้ยภาพสวยมากเลยฮะ
The dawn of capitalism, when corporations as mighty as nations rule the seas and dominate the world's valuable trade routes. With an iron fist, they forge a path of tyranny and exploitation,
เขาอธิบายเกี่ยวกับ
igniting a battle for global supremacy.
โลกของยุคโจร
From the Indian Ocean,
สลัดนะฮะ
a flood of exotic goods feed new addictions and fill coffers
ภาพสวยมากเลยอ่ะ
with coins tainted in blood. And where there is blood, there are predators.
เราคือนักล่านะครับ เขาอธิบายสาธยายเกี่ยวกับโลกโจรสลัดแล้วฮะ แล้วก็เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนี่ที่อินเดียนะครับ ทะเลอินเดียนะ เฮ้ย มหาสมุทร the Ocean ใช่ไหม ใช่แหละ นี่ฮะ The Indian Ocean นะครับ The Indian ศตวรรษที่ 17 นะครับ Century 1700 น่ะ ช่วงนั้นแหละฮะ
Damned fog! We've lost the Exeter!
แม่งเอ้ยหมอก เรา มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
Captain Master will have us hanged! We are meant to be his escorts!
เราต้องหนีออกจากที่นี่นะครับ
Enough! There's been a battle here!
The British have passed this way!
ข้าง หน้ามีสงคราม นะครับ
I hope that's not what remains of the Exeter's cargo!
ไอ้พวกฝรั่ง เอ้ยอังกฤษนะครับผ่านตรงนี้ด้วย
Captaini, avoid the wreck ahead!
เรามองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ เราต้องบังคับ อ๋อ AD นะครับ เพื่อซ้ายขวา ง่ายๆ อันนี้คือเริ่มแล้วใช่ไหม
Look! A British ship!
แล้วบนขวาคืออะไรอะ
Shot through! Easy prey!
มันเรือน้อยอะ มันจะให้เรายิงแน่เลยนะฮะ
She's vulnerable to a broadside!
นั่นไง คลิกขวาโฮครับ คลิกซ้ายเพื่อชูด
Fire!
โหเขาชูดแล้วฮะ โหมีการระฆังเตือนนะ เมื่อกี้เหมือนจะเป็นระบบนะ ถ้าที่ผมมา มีระฆังบนยอดนะครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจ เหมือนเป็นการมองเห็นของศัตรูหรือเปล่าฮะ เหมือนศัตรู alert ในระบบ Far Cry Ubisoft นะฮะ พวกAssassin's Creed อะไรเงี้ยจะมี alert นะครับ ใช่ไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ เรามาเริ่มไปพร้อมกันนี่แหละ ยังไงต่อ ซ้ายขวาหน้าหลัง เราต้องหนีไปใช่ไหม หนีจาก British Empire
Our fortunes turn! We may yet get the Exeter to St. Anne.
ให้โชคชะตาพานำไปนะครับ เสียงอะไรอ่ะ
British fleet!
นั่นไงเรือพวกอังกฤษ เฮ้ยโดนด้วย เชี่ยโดนด้วยอย่างเจ๋ง เรายิงใบเรือฮะให้เขาไม่สามารถโอ้โห เยอะไปเปล่าวะ เย็ดเข้ทำไมมันระเบิดมันสะใจขนาดนี้ ยิงไม่โดนนะฮะอู้ยิงได้รัวขนาดนี้เลยเหรอฮะ ผมเคยเล่น Black Flag นะครับแล้วก็ Odyssey มา คล้ายๆกันนะครับแต่นี่เป็น control ด้วยระบบ คลิกขวาแล้วก็ยิงนะครับอุ้ยสะใจยังวะเสียงโห่ร้องของคนแล้วก็ ระบบการยิงแบบนี้มันสะใจดีนะครับ
They will be feeding
ผมว่าคล้ายๆ Black Flag นะครับระบบการยิงคล้ายๆกัน
Here comes the flagship!
นั่นเรือใหญ่
Aim for the big prize!
Ignore the minnows! It's the big ship we want!
เรือใหญ่นะครับเราต้องสู้ ให้โชคชะตานำพาเราไป สะใจวะ โอ้มี waypoint ด้วยนะครับ เกมเขาซุ่มพัฒนามาหลายปีนะครับ เพราะว่าเสียงตอบรับจากภาค Black Flag มันดีเกินคาดนะครับ เลยมีภาคแยกออกมาเป็น Skull and Bones นะครับ เอาดีเอาดีเอาดีสะใจวะ
They are weak, Captain. Just
ยิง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 เยอะฮะประมาณ 4-5 ลำรอบๆเราผมดูรอบๆก่อน เรียบร้อยระเบิดไปดิ มีปืนท้ายนะครับ
Nowhere without
ใช้ engine เดียวกับอันนี้เลยนี่ว่ะ Assassin's Creed เออ ยังไงต่อเราต้องไปทาง flare เหรอ อ๋อถ้าเกิดเราหันข้างนะครับปืนเราจะ reload เร็วคล้ายๆ World of Warship ปืนเราจะอยู่ข้างๆเยอะกว่านะครับส่วนใหญ่นะ หันข้างหันข้างหันข้าง ทำไมมันเดือดขนาดนี้วะเนี่ย reload ฮะ เรียบร้อย เราหลุดออกนอก map โอเคกลับเข้าไปนะครับ Turn back to battlefield ยิงไปฮะ หันข้างให้หันข้างให้ก็ reload ครบศูนย์ ครบจบที่กระสุน ไม่มีระบบหลบเหรอฮะ ไม่เหมือนภาค Odyssey กับภาค Black Flag สามารถหลบได้นะครับ หลบนี่แทบจะไม่โดน damage เจ็บไหมโอ้ยไปอีก เรือใหญ่มันเอาเรื่องนะฮะเนี่ย แตก ยังอีก พี่ก็ถึกเกิน ยิงตรงกลางๆมะเนาะ
Just a little nudge and they're done, Captain.
เหมือนเป็นบอสเลยฮะเอ้าทางซ้ายก็มีเหรอวะเนี่ย
Fire!
อ๋อหรือว่าทางซ้ายนี่เพื่อนเรา ทางขวานี่เพื่อนเราทางซ้ายนี่ศัตรูวะกูงงไปหมดละ อะไรแดงๆนะไฮไลท์อะไรอะไฮไลท์แดงๆนั่นคืออะไร นี่เพื่อนเหรอไม่ใช่มั้ง มัน British Empire ทั้งคู่เลยนี่ลายธงมันเป็นรูป มงกุฎฮะ เรียบร้อยโอ้ โห
It's the whole damn British fleet!
แม่งมาอีกแล้วพวกอังกฤษนะครับ เอาไงยังไงดีกับจัน
We can't escape! Break! We're gonna die! Scarlock's cargo is lost! You failed us, Captain! To the hell with you! Ah! Abandon ship!
โอ้โห abandon ship เรียบร้อยฮะลูกเรือด่าเรา กัปตันมึงโคตรโง่เลยเรา fail เรียบร้อยเรือเราโดนจม ลงไปคุยกับโพไซดอนนะครับ ชาวเรือเขาชอบพูดกัน ยังไงต่อเราต้องสร้างเรือใหม่ไหมตามเนื้อเรื่อง เราต้องมีเรือเป็นของตัวเองใหม่นะฮะถ้าเกิดตัวละครเรา fail มาขนาดนี้ โอ้กลิ่นเกลือ กลิ่นคาวของปูนี่มันอะไรกัน ว่าทำไมปูตัวนี้กล้ามใหญ่ฝั่งเดียวโอ้เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> นึกว่าจะโดน haircut ซะละ Crab Barber อุ้ย หรือว่าจะให้สร้างตัวละคร อุ้ย พี่หนวด เฮ้ยมีคน Asian ด้วยฮะเอ้ยไม่เอาคนนี้ดิ มีเลื่อนได้ไหมฮะสุดได้แค่นี้แล้วเหรอ โหอันนี้ดูอันนั้นมากเลยฮะอ๋อกด ลูกศรนะครับ มีสาว Asian ด้วยนะครับเนี่ย ชาวเรือต้องผิวเข้มนะครับ โอ้แต่นี้ก็ผมว่านี่แหละ เหมาะกับการเป็นชาวเรือ ผิวดำก็มีนะครับแถวอเมริกาใต้นะครับโจรสลัดปัจจุบันก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ เอาสีนี้หรือว่าสีนี้ดีอันนี้ก็เข้มไป ว่าสีนี้ดูดีนะครับ QE เป็น body type นะครับ มีอ้วนด้วยผมผอมนี่น่าคุ้นๆนะแต่ผมว่าสมส่วนกำลังดีครับ อันนี้เป็น body cosmetic ครับ tattoo พวกลายอะไรต่างๆโจรสลัดต้องมี แผลเป็นทำไมภาพผม มัน setting ให้อัตโนมัตินะครับอันนี้ผมไม่ได้ไป setting อะไรมันเยอะ นั่นแหละรอยแผลเป็นต้องอันนี้นะฮะ สวย สีตานะครับ สีดำนะครับสวย hairstyle โอ้มีหลายสไตล์นะฮะเนี่ยเลือกสีได้ด้วยนะครับ ดูดีนะฮะนี่ นี่เท่ว่ะผมชอบ การแต่งผมมาเลยนี่มัน ช่างเข้ากับผมดีอันนี้มันดูผู้หญิงไปนะฮะ ทรงไหนดีวะ เลือกไม่ถูก ทรงเริ่มแรกแล้วกันฮะ ดูดีสุดนะครับชาวเรืออันนี้มีเคราครับชาวเรือต้องมีเครานะครับเพื่อเสริมความ เขาเรียกว่าอะไรอะเสริมความดุดัน เขาเฟิร์มๆนี่เขากำลังดีนะครับ เรียบร้อย ยังไงต่อ เอ้า เปลี่ยนสีเขาทำไมเนี่ย continue หรือเปล่าฮะ โอเค เรามาพร้อมเกี่ยวกับกฎของไอ้กฎของทะเลแล้วหรือยัง พร้อมกับกฎของทะเล
A survivor!
ผู้รอดชีวิตอะ สวยแล้ว ไม่รู้เสร็จแล้วว่าเราเป็นกัปตัน
Harry, the British fleet is near.
Take my hand! You're not dying today!
นายยังไม่ตายวันนี้หรอก จับมือฉันไว้ เรืออังกฤษอยู่แถวนี้ซะด้วยสิ รีบๆช่วยเขาเร็ว
Fate's thrown you a twist, friend. Freeman's luck must truly be on your side.
นายโชคดีที่รอดนะ ฮะ
The British and the forbidden. I blame Captain Russell for steering us into these cursed shallows.
อ๋อ หรือว่าเราเป็นลูกเรือฮะ
We survived the battle, and now you arrive to help through the dhow.
ใช่เขา น่าจะเป็นลูกเรือ เหมือนกันนะฮะ
I would say our fortune's on the rise, no?
กัปตัน น่าจะตายนะครับ ไอ้พวกบริติช ก็บาดเจ็บไปสมควรนะครับ
There's a certain yearning in your eyes. I've seen the same glint in others before. I'm sure you will steer us through to Saint Anne.
นี่มันฟาใคร ครับ การ พูดการขยับร่างกายนะฮะ
To reach paradise, we must first know the way.
Here, a logbook we retrieved from the wreck. More than ink and parchment, our fates are revealed in layers and often from plain sight.
แผนนะ ครับ
Perhaps this will help you chart your path forward, friend.
Make yourself useful. Take the tiller before the damn British return. I'll work the sails.
The wind favors the fearless. Let us chase it.
เราจะหนีไปเหรอ ฮะ
Among the scattered survivors, one must surely know the way to Saint Anne.
ก่อนพวกอังกฤษกลับมา
Freeman's luck, guide us.
มาไกด์พวกเขาอีก แล้วเราต้องทำยังไงต่อ ไปไหนต่อดีนี่ เดี๋ยวผมขอ setting ก่อนได้ไหมฮะ รู้สึกภาพมันกากๆนะครับ โอเค ภาพสวยขึ้นมาทันทีนะครับไปปรับภาพมาเมื่อกี้ ผมกด ESC ทำไมเรือมันไหลมา เราต้องซ่อมเรือนะฮะตอนนี้ ภาพสวยขึ้นมาละ รันอยู่ที่ 60 fps นะครับ มันล็อกไว้ ลองเก็บอะไรเนี่ยตอนนี้ Undiscover เราต้องสำรวจแล้วฮะ โอ้มีแรงลงแรงลมด้วยนะครับเนี่ย รายละเอียดเยอะอยู่ มีปลาอยู่ทางซ้าย อะไรคือปลา โอเค Dismark นะครับ ลงเรือเหรอ อันนี้เป็นผู้รอดชีวิตเหรอฮะ เฮ้ย West Island โอเค set sail ได้นะครับตรงนี้ สามารถเดินเรือได้นะฮะ วิ่งไม่ได้เหรอ กด shift ไม่ได้นะครับ Cooker นี่คืออะไร ทำอาหาร มีระบบทำอาหารนะฮะ นี่ไงมี grill fish แต่เราไม่มีปลาครับ อันนี้เป็น fish เป็น shark meat นะครับ grill shark ย่างปลาฉลามย่างปลานะฮะ หัวหน้านะครับ หัวหน้าโจรสลัด
I told Captain Rassler the ship was as overburdened as a pregnant sow. We may have lost the British in the fog, but also the race against these cursed elements. See now, the Exeter's guts spilled across these shallows, and I'm surrounded by drunken sluggards who believe they are doomed to this hellish rock. And where were you, Captain, while the Exeter was hounded by British frigates?
ดีใจ อะไรกันวะเนี่ย ให้เราเป็นกัปตันแล้วเหรอตอน เนี้ย
No doubt cowering in your quarters like the filthy bilge rat you are.
เขาน่าจะไม่ชอบกัปตันคนนี้นะครับ จะให้เขาเป็นกัปตันนะครับ ไม่ใช่เรา งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยผู้ รอดชีวิตดีกว่า
And what good are your foolhardy ways if they have left us stranded upon these shallows? You wish to reach St. Anne? Of course you do. And so do the rest of this drunken lot, sprawled upon their asses.
เมากันทั้งเกลือ ลูก เรือเมา
But if we return to the Kingpin empty-handed, he will surely strip us of our titles, if he does not first strip us of our skin. Retrieve what remains of Scurlock's cargo from the shark-infested waters. Only then will I divulge the way to pirate paradise.
ให้เราฉวยโอกาสครับ เขาหมายถึงอย่างนั้น โอเค จะได้อาหารปลานะครับ
Good. Now make haste.
ไปหาของเหรอ นะครับ น่าจะใช่ เป็นคาโก้นะครับ เฮ้ย นี่เพื่อนเหรอ โอ้โห มีเพื่อนด้วยนะครับ ทางนู้นนะฮะ 200 เมตร ออกเรือ นี่ลูกน้องเรานะครับ 2 คนนี้ เอ้ย มันเป็น first person เหรอ
Wouldn't trust the officer to guide a fish in open sea. But if the bugger knows the way to Saint Anne, we need to get Scurlock's cargo.
โอเค ไปหาคาโก้ที่หายปุยนะครับ เพื่อแลกอาหาร
We can hunt these fish for food.
You must track fast.
เราสามารถ เขาเรียกว่าอะไร หาปลาด้วยนะครับ เพื่อเป็นอาหาร แล้วหายังไงเหรอ
Those corpses. We might have to search them.
เฮ้ย ตรงนั้นอะไรอ่ะ เอ้ย สลาม สลามไม่ดีนะ ชาร์กอ่ะ
Do we fight or flee?
อุ้ย เฮีย เราจะสู้ยังไงอ่ะ ชิบหายละ เฮ้ย ยังไงฮะ คาโก้ รูท ไม่ทันฮะ เราต้อง ไปใกล้
Watch out for those teeth!
ๆ ได้ไง ตัวอยู่ตรงนั้น ระวังปลาด้วย โอ้โห ฉลามไล่ อุ้ย อู้ เรือแตก ผมว่าเรือแตก ไม่ให้กูเป็นกัปตัน คิดดีแล้วเหรอ โอเคฮะ อีกนิดเดียว เก็บของก่อน รูท กด F รัวๆฮะ
Good work. Think we have enough.
เราพอแล้วแต่ไม่พอฮะ โดมันอยู่ในจิตวิญญาณครับเฮ้ย เชี่ยเรือผมจะแตกว่ะ กลับดีไหมกลับดีไหม วนเรือก่อนครับวนอีกสักรอบนึง ของเต็มแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย โอเคเดี๋ยวไปส่งครับ มันมาแล้วมันมาแล้ว อุ้ยมันเป็น open world นี่ฮะ แนวเกมเฮ้ย เรือจะแตก ไปก่อนไปก่อน อ๋อเป็นเกมออนไลน์ด้วยฮะ นั่นไง player
Come at me, beast!
เป็นเกมออนไลน์นี่หว่า ไปจอดก่อน โอ้ปลาฉลามเต็มไปหมดเลยแสดงว่าเราสามารถ hunt ฉลามได้สามารถหาปลาได้นะเนี่ย เอาเรื่องวะเอ้ย ยังไม่เลิกตามอีกเหรอตัวนี้สองตัวเลยไม่สองไม่ตัวนี้ดิ โอเคเรามาถึงเกาะแล้วฮะ
The crew's energy has run low, Captain.
ไปครับต้องจอดเรือก่อนไหมหรือยังไงเรือมันเยอะไปหมดเลยเนี่ย
Better to wet your trousers.
เรียบร้อยครับ หลุดออกมาจากเขตได้ละโอ้คนเต็มเลยฮะ แสดงว่าเมื่อกี้เป็น player ที่ยืนอยู่นะครับถ้าเกิดผมเดาไม่ผิดนะ โอเค
Get to work, sluggards. I'm still in charge.
นี่ไง player ที่ยืนอยู่ น่าจะใช่ครับคนนี้ก็น่าจะเป็น player เหมือนกัน นี่ไงเป็นเกมออนไลน์จริงด้วยฮะ เหมือน Rider Republic
Wish the way to Saint Anne.
เรียบร้อยครับ
Get me Skellock's cargo.
ได้อะไรบ้างเนี่ย ได้ cargo มา
Thanks for the goods.
ขอบคุณมาก
Skellock may well spare my head, but I cannot say the same for you. After I tell him about the captain who failed to protect his cargo.
ไม่มีใคร ขยันหรอฮะช่วงนี้ <laughs> กำลังเมากันปลิ้น แล้วใครสักคิ้วให้พี่แกวะน่ะ
Find your own way to Saint Anne, chum sniffer. <laughs> I don't owe you a sliver up your ass, especially when mine's on the line. Why don't you ask Captain Rassler? His bloated corpse might know the way. Now fuck off, bilge rat.
<laughs> สงสัยไม่ชอบ เรียบร้อยฮะ ได้อาหารมาแสดงว่าผมกินได้ใช่ไหม แล้วผมจะคุกไปทำไมอะฮะมันมี stamina อะไรให้บ้าง อ๋อแสดงว่า cook ได้แล้วฮะ ไม่ได้ฮะ อยู่ในคลังเหรอ ไม่อยู่ในคลังนะครับแล้วไหนอยู่คลังผมอยู่ไหนวะ
Still alive,
โอเคช่างมัน เดี๋ยวเราไป ดูเรือจมตรงนู้นก่อนนะครับ ออกเรือก่อน อ๋อถ่ายรูปได้เหรอฮะเนี่ย โอเค ผมจะลองกดอีโมจิเฉยๆเมื่อกี้ กดอะไรอ่ะ กด F ก็ถูกกันนี่เมื่อกี้ โอเค กดไม่โดนฮะ ไปหากัปตันไหม กัปตันอยู่ไหน
A little weasel to the very end. If the bastard says Wrestler might have the map to St. Anne, we should search his wreck.
เมื่อกี้มีเรือขูดอันนั้นด้วยนะ เรือขูดเขาเรียกว่าอะไร เรือขูดปะการังนะฮะ จอดตรงนี้เหรอ ชิบหายละ เรือจะเลย มันปรับเป็นโหมดอื่นไม่ได้เหรอฮะอันนี้ ทำไมเป็นโหมด first person เฉยเลยวะ เข้าไม่ได้ฮะตรงนี้ เอ๊ะ แล้วทำยังไงต่อเนี่ย Focus Open แล้วทำยังไง Focus Open โอเค อ๋อ โอ้ pick lock ฮะ โอเค ยังไงต่อ ลงเรือแล้วฮะ เกมอาจจะบั๊กๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเพิ่งเปิด โอ้ย ภาพสวยเอาเรื่องครับ เอ้า กด Z ผมออกไปเรือเฉยเลย ชิบหาย โอ้โห กลับครับ กลับ กดผิด กดผิดฮะ ต้องถอยด้วยนะ ต้องเลี้ยวครับ เพราะว่าถอยไม่ได้นะครับ เรือมันไม่มีระบบถอยหลังนะครับ อันนั้นผู้เล่นเหรอ โอเค ลงใหม่ ลงใหม่ ไม่น่ากด Z เลย กด Z ขึ้นเรือนะครับ เป็นรูปสมอง ผมลองกดเฉยๆ ซนไง โอเค มีช่องแชทนะครับ ยังไงต่อนี้ ให้เราไปหาใคร โอเค น่าจะชั้น2นะครับ นี่อะไรอะ สมุดเหรอ เป็นการผจญภัยของ เอ็กซ์เตอร์ นะครับ น่าจะเป็นกัปตันเรานะฮะ อันนี้ โอเค กัปตันตายแล้วเหรอ ตายจริงนะเนี่ย ตายจริงด้วยฮะ เอากล้องมานะครับ เสียใจด้วยนะกัปตัน ซานต้าเอนนี่ น่าจะเป็นสถานที่ที่เราต้องไปนะครับ เราต้องสานต่อเหรอ ใช่ไหม แล้วเราจะทำเรือยังไงอะ ในเมื่อเรือเราเป็นเรือใบเล็กๆอยู่เลย ต้องเดินทางไปอีก700เลยเหรอฮะ อุ้ย ไปได้เหรอ New Horizon นะครับ ออกไปจากที่นี่เหรอ นี่อะไรอะ เป็นข้อมูลนะครับ อันนี้ผมขออภัยด้วยนะ เพราะผมอ่าน ไม่ออก อ่านออกแล้วฮะ แต่ไม่อ่านไม่ได้ออกเยอะขนาดนั้น เดี๋ยวค่อยมาอ่านทีหลังนะครับ ถ้าเกิดอยากติดตามในเรื่อง แต่เราจะมาดู gameplay นะครับ ใครสนเนื้อเรื่องกันวะ มันเป็นเกมออนไลน์ใช่ไหมล่ะ
Freeman's luck indeed. You found a way to Saint Anne and a letter bearing Scurlock's mark.
งั้นได้อันนั้นละฮะแผนที่
The Kingpin will surely want to know what happened to his cargo.
Or John Scarlock will have three shots from a flintlock reserved for our heads.
แสดงว่าเรา ต้องส่งให้คิงพินนะครับ เอา cargo คือเรือเราอะต้องเอา cargo ไปส่งให้
Or just yours, friend.
คนคนใดคนหนึ่งที่แบบมี
What's a pirate's life without a little peril and mischief, eh?
อำนาจเขาเรียกว่าคิงพิ นนะฮะ ให้เราโดน เรืออังกฤษจมก่อน
The cargo from the Exeter lost? Scurlock will need a daring rogue like yourself to procure new goods for his pirate empire. And so far, your fortune has steered us through. I'm glad we pulled your corpse from the sea, friend. Rassler is dead, and with him, all prior obligations or duties. You are free to make your own luck now, Captain.
Ha, is it?
เราเป็น กัปตันแล้วเนี่ย
As long as you don't tear us into the blasted rocks.
ทุกคนน่าจะไม่ชอบกัปตันคนนี้นะฮะ ไป let's go
Finally getting out of these cursed atolls. Fortune smiles upon you, Captain. Something tells me we're going to be just fine. Think I might even stick around for a while.
เราสามารถรูทไม้ได้นะครับ Broken Plank
Imagine what else we could accomplish together, Captain. We could build a strong fleet and crush our enemies, conquer any threat. We could defy the gods themselves.
Let's go.
Onwards to Saint Anne, Captain.
Make way! Set sail for pirate paradise!
สามารถใช้กล้องได้แล้วนะฮะ โอเค เฮ้ย อะไรเข้าคาสินเฉย เริ่มออกเดินทางแล้วฮะ โอ้ สุดยอด Ubisoft Present ครับ Ubisoft Original Yes เกเรือเล็กแค่นี้น่ารักจัง <laughs> เย็ดเค โอ้ยสวยว่ะ ผมชอบว่ะ Ubisoft Singapore รู้สึกว่าเบลกาหรือว่าเบอร์ลิน เบลเยียมเหรอฮะ โอ้โห หลายทีมงานนะฮะ Ubisoft Montreal Ubisoft Mumbai Ubisoft Paris Ubisoft Philippines Ubisoft เซี่ยงไฮ้ครับ อุ้ย ประตูอันนี้ ประตูสวรรค์ ที่บาหลี โอ้ย อุ้ย น่าเล่นจัดเลย ต้องซื้อแล้วฮะ แต่ต้องไปอัปเกรดคอมด้วย แต่ตอนนี้ปรับภาพได้แค่ High นะครับ ไม่สามารถปรับภาพ Very High ได้นะฮะ กระตุกเล็กน้อย น่าจะเป็นที่ตัวเกมนะครับ เพราะว่าเกมเป็น Open Beta อยู่ ตอนนี้หายกระตุกละ นะครับ มันแบบ FPS ตกตกกระดึงดึงดึงกระชากกระชาก อากาศสดชื่น ต้นเบาบับไม่ใช่เหรอนะ
Ah, smell that salt, spice, and sin, Captain.
<laughs> เด็ก
The Indian Ocean holds many secrets and mysteries. The smuggling den of St. Anne is one of its hidden gems.
เซนแอนนะครับ ไม่ใช่ซานต้า ที่นี่คือเซน แอน
Whatever a pirate needs, this place has it in stock. St. Anne is where we turn our luck into fortune, friend. Scurlock can get us started. That letter is proof you're a pirate worth a lick of salt. Hey, don't look at me. You're the best pirate to win Scurlock over. Me? Ah, yeah. I had my shot in the past. We don't need Scurlock's loyalty to gain infamy and influence.
ใช่อะ
Only his connections. A proper ship would be a start, unless you want to keep cozying up on your dhow. I'll stay by the ship while you tread shore. Pay no mind to the bottom feeders, Captain. Remember, we answer only to the winds of fate. <laughs>
ทำไมมันกระตุกบางช่วง หัวเราะซะด้วย <sighs> ต้องไปหาลูกเรือเพิ่มแล้วฮะ
This one isn't gonna make it. The little twig will snap within days.
Days? That carcass is just about falling apart. And reeks of whale piss.
โจรสลัด โจรสลัด จดหมาย โอ้โห กระตุกเอาเรื่องฮะ
Sailing on a company ship is like living in a bloody prison.
มีเมลบ็อกด้วยฮะนี่ ต้นมะบ๊อบสวยมากเลยอะ ชอบจัง อันนี้อะไรอะ อาหารเหรอฮะ
Welcome to Mako Lacey's Provision Shop, Skipper.
โอเค buy and sell นะฮะ
Buy or sell food, I'm your lass. But you ever try to... For provisions, Mako Lacey's the name.
ร้านค้านะครับอันนี้ ภารกิจเราอยู่ตรงนู้นนะครับ60รูปมงกุฎด้วย
What was so bloody great about that ship? More dregs washed up.
Best way to get in Scurlock's good books is
จอห์นเชอร์ล็อก
This one here survived the wreck. Sure looks like it.
<laughs>
A survivor? Come on in, Cully.
ผู้รอดชีวิตนะครับเราอะ มาหาใครเนาะ
Get it done, or never show your ugly mug again. You useless git. The British wrecked my ship, sank my cargo, and shut you out.
อ๋อ นี่ เขาเป็นเจ้าของ เรือนะครับคนนี้
You're not worthless. I really needed those goods. You see, this port rises on Tulin's patronage. And that merchant's so rich he pisses liquid gold. That fucker!
อ๋อข้ามได้นะฮะ
Wait! A proper pirate.
โอเค โอเคฮะ หลังจากที่คุยกับกัปตันนะครับ กัปตันก็มีงานให้เราทำนะครับ แล้วก็ ความรู้สึกแรกหลังจากที่ผมเล่นไปสักพัก ผมรู้สึกว่ามันเป็นเกมออนไลน์นะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ มีหลายอย่างให้ทำเป็นเกมออนไลน์เลยอะแบบเนี่ยคนยืนก็เป็นชื่อคนเลยฮะ แล้วก็มี quest ให้ทำนะฮะ แล้วก็มีระบบนะฮะค่าหัวของเราด้วยนะครับ เอาเป็นว่า part นี้เขาขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว part หน้ามาต่อกันนะครับ ถ้าเกิดผมอยากเล่นต่อเดี๋ยวผมจะอัปเกรดคอมแล้วก็ซื้อเกมนี้มา ไปเจอกันครับผม บ๊ายบายครับ